สวัสดีค่ะ วันนี้จะมีรถเข้าใหม่มานำเสนอกันอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้เป็นรถครอบครัว เป็นรถตู้ วี ไอ พี นั่งได้ถึง สิบเอ็ด ที่นั่งไปกันได้ทั้งครอบครัวใหญ่เลยค่ะ และที่สำคัญมาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลที่ให้ความประหยัดอีกด้วย กับคันนี้เลย Volkswagen Caravelle ปี สองพันสิบสี่ นั่นเองค่ะ และสำหรับรถครอบครัวขนาดใหญ่ นอกจากเรื่องสมรรถนะการขับขี่ในเรื่องของความประหยัดก็ต้องคุ้มค่าด้วยนะคะ อย่างคันนี้ค่ะ ก็มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลที่ให้ความประหยัดเป็นเครื่องยนต์ สองพัน ซีซี สี่ สูบที่ให้พละกำลังสูงสุดถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้า เฉลี่ยอัตราการสิ้นเปลืองของน้ำมันก็อยู่ที่ สิบเอ็ดถึงสิบสาม กิโลเมตรต่อลิตรเท่านั้นค่ะ ในเรื่องการดีไซน์คันนี้ก็หรูหราออกงานไม่น้อยหน้าใครอย่างแน่นอน มาดูบอดี้ด้านหน้าก่อนเลยนะคะ เริ่มจากไฟหน้าค่ะเป็นแบบ โปรเจคเตอร์ bi-xenon มาพร้อมกับ Daytime Running Light มาพร้อมกับไฟตัดหมอก ในส่วนกระจังด้านหน้านะคะ จะมีเส้นสายที่ตัดคาดกับโลโก้ Volkswagen เพิ่มความโดดเด่น และความหรูหราให้กับตัวรถนั่นเองค่ะ มาดูกันต่อที่บอดี้ด้านข้างเลยนะคะ ในส่วนด้านล่างค่ะ เป็นล้ออลลอยขนาด สิบเจ็ด ถัดกันมาตรงนี้เป็นกระจกพับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวในตัว แล้วก็ในตัวของบอดี้ของเขานะคะ มาด้วยทรง เอ็ม พี วี ขนาดใหญ่ไปกันได้ทั้งครอบครัวใหญ่ที่นั่งได้ถึง สิบเอ็ด ที่นั่งกันเลยค่ะ และความสะดวกสบายยังไม่หมดเท่านั้นนะคะ คันนี้ยังประเด็นยังจะเป็นประตูสไลด์ไฟฟ้าทั้งสองฝั่งด้วย สามารถเปิดผ่านรีโมทตรงนี้ได้ด้วยค่ะ บอกเลยว่าขึ้นลงง่ายสะดวกสบายภายในนะคะ เห็นหรูหราแบบนี้นะคะ เดี๋ยวไปดูกันชัดๆกันที่ภายในต่อเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเจ๊มาอยู่ภายในห้องผู้โดยสารด้านหน้าแล้วนะคะ บอกเลยว่า Volkswagen นะคะ เขาก็เป็นรถตู้ วี ไอ พี ที่เป็นรถหลายๆคนนะคะใฝ่ฝันเลยค่ะ และในเรื่องของการดีไซน์คันนี้หรูหราไม่ทำให้ผิดหวังอย่างแน่นอนเขาหรูตั้งแต่ด้านหน้าเลยค่ะ อย่างแผงประตูด้านข้างคอนโซลด้านหน้านะคะ ก็ตกแต่งด้วยลายไม้วอลนัท ในส่วนของตรงกลางนะคะ ก็จะมีหน้าจอมาให้เป็นหน้าจอทัชสกรีน และถัดกันมาในส่วนของเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติ ดี เอส จี เจ็ด Speed นั่นเองค่ะ แล้วก็แอร์นะคะ เป็นแอร์แบบ Dual Zone แยกซ้ายขวาอิสระ และสามารถ control เปิดประตูสไลด์ไฟฟ้าจากด้านหน้านี้ได้เลยทั้งซ้ายขวาเลยนะคะ ในส่วนของในส่วนของด้านหน้านะคะ บอกเลยว่าหน้าจอเรือนไมล์เป็นเลขไมล์น้อย เลขไมล์แท้มากๆค่ะ มี Cruise Control มาให้ด้วยบอกเลยว่าคันนี้นะคะ ออปชันก็จัดเต็มสุดๆเช่นกัน เดี๋ยวไปดูกันต่อที่ด้านหลังเลยค่ะ ว่าจะสวยงามและน่าใช้ และจะเป็นรถ วี ไอ พี ขนาดไหนไปชมกันเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะจะมาอยู่ภายในห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ บอกเลยว่า วี ไอ พี มากๆ อย่างเบาะของเขานะคะ เป็นเบาะหนังโซฟาที่เหมือนกับเรายกเบาะโซฟาที่บ้านมาตั้งไว้ที่นี่เลย และที่สำคัญในเรื่องของออปชันของคันนี้นะคะ ยังเป็นเบาะไฟฟ้าด้วย ไม่ว่าจะปรับเบาะนะคะ อุณหภูมิ ปรับหัวหมอนขึ้นลงได้ค่ะ นี่เลย ปรับดันหลังได้ ปรับเอนนอนแบบนี้ได้นะคะ แล้วก็มีรองน่องมาให้ด้วย นี่ค่ะ เราสามารถปรับรองน่องขึ้นนะคะ เพื่อที่จะเวลาเดินทางไกลๆตรงนี้บอกเลยว่าทำให้เราผ่อนคลาย แล้วก็ทำให้รู้สึกไม่เมื่อยล้านะคะ เดินทางได้ไกลๆยาวๆเลยค่ะ และก็ในส่วนด้านหลังนะคะ ก็ยังนั่งกันได้อีกหลายที่นั่งเลยนะคะ และในส่วนของเบาะมาด้วยเบาะหนังสีเทาเกรดคุณภาพมาก ในส่วนของ Entertainment เขาก็จัดมาให้ค่ะ อย่างตรงกลางตรงนี้นะคะ ก็จะมีทีวีมาให้นะคะ เราสามารถเปิดทีวีได้ เป็นหน้าจอขนาดใหญ่เลย และที่สำคัญค่ะ สามารถปรับความเป็นส่วนตัวด้วยกระจก private ของเขานะคะ สามารถปิดขึ้นลงได้นะคะ แล้วก็ทีวีค่ะ เป็นทีวีขนาดใหญ่เลย นี่เลย เปิดออกมาแล้วก็เก็บได้นะคะ ถัดกันมานะคะ ก็จะเป็นหน้าจอทัชสกรีนค่ะ เอาไว้เล่นดูหนังฟังเพลงต่างๆนะคะ และที่สำคัญภายในนะคะ บอกเลยว่าเย็นมาก เย็นฉ่ำเลย เพราะว่าทุกเพราะว่าด้านบนนะคะ มาพร้อมกับแอร์ด้านบนที่ยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ปรับอุณหภูมิแอร์ได้ปรับแรงลมได้นะคะ ถ้าใครที่ได้คันนี้ไปบอกเลยว่าคุ้มค่าสุดๆเลย และก็คันนี้นะคะ อย่างที่บอกว่าคุณภาพสภาพของเขาดีมาก เพราะว่าได้ผ่านการตรวจมาตรฐานการตรวจสอบจากเครื่องมือที่ได้มาตรฐานเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับท่านใดที่อยากจะมาเห็นก่อนใครนะคะ ก็เข้ามาชมรถกันได้ที่ Open Road ทุกวัน เข้ามาทดลองขับกันได้นะคะสำหรับวันนี้ค่ะเจี๊ยบก็ต้องขอลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ